อันนี้คือเปียโมจิลาวานะคะ สดๆร้อนๆ
ว้า
ไหนใครจะชิมก่อนจ๊ะ
ว หนูค่ะ
อ่ะนกพิมพ์หนูก่อนหมู
ไอจะบอกว่าทำเอง
ข่าวจับ
ตลอดเลย อ่ะพี่เตอร์
ทำเอง
บอ
อ่ะ
กับพี่ฝนเพชร
คอยคอยต้องซิมก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออให้อีโนกซิมก่อนมันเก็บ
อ่าเริ่ม
อ่ะพี่เตอร์พี่เตอร์เอา
กดมันเก็บกด
เออ ถูกต้อง
เอออู้
อู้ หวานลาวาจริง แม่มันนี่
มา
เป็นยังไงคะรสชาติคุณพี่
เจ็บปะ
อร่อย
โอ้ยเสร็จก่อน
มีผู้บ่าวบอกค่ะมีผู้บ่าวกับชิผู้บ่าวเซตไหอยู่
เนี่ย เอาหัวมาเสร็จ
เอาเอา
โอ้ย
เอาเสร็จเอาเสร็จอะไรเอาเสร็จเสร็จ
เขียนว่า
มา
เสร็จเสร็จ
ได้ติดเลยทั้งสอง
มามา
อ่า
มือเออ
อร่อยมากยาย
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยอร่อยนี่ค่ะ มันมันไม่หวานมากอืมอร่อย
ฉ่ำไหมคะ
อืมฉ่ำมาก
อะไรไปไทยอย่าง
ให้อีปอบไปกินแหม
สวยอ่ะ
บอสจะมากินทำไม
บอแมน มันถือมันถือมันถือจานมันบอกกระทายให้แน่เรามาเราจะมาถือกันไปขึ้นว่าให้ทายอย่าง
อืม ไม่ พี่อร่อยจริง
อ่ะมา
ช็อกโกแลตดูไบ
ยันว่าหวาน
อืม
ลาวา
ขม
อืม
อุ้ยน่ากินมาก
ฝอยทองค่ะ
ดูดิ
ระวังมันยืดนะ
เอา
อื
ลูกค้ายังไม่ถึงค่ะ
ม
เป็นยังไงคะรสชาติ
ไว้ อื
เออ
เออ
มายาย
ม
เลิศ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 
น่ากินม
เลิศ
เลิศ
ากอืม
อร่อย
ขอบคุณค่ะพี่
อืมขอบคุณนะคะ
คันมากกับบัสโซดมายกได้เด้อ
ยายแกมาชนมาขอแน่
ติดตามนะคะได้ชอบมากชอบมากชอบมาก
ได้ค่ะ ขอบคุณ
ยาย
มาก
ค่ะ
โตจริงจังงามงาม
อืม
อืม
ดีๆอ่ะตรงปกบอ
ยายดาราบัตรหนึ่งเดี๋ยวยายเผาเจ้าดาราบัตรหนึ่งก่อนบะดาราเนี่ยแล้วแล้วดารา
เออแบบ ดาวแก มันจะเป็นดาว
ดาดาราก่อน
เล่ากับว่ามันบาดาคนมาเป็นเด้
อืม
คันกูด่าแล้วเขาสิด่ากูกันมา
บอดาอันบริสิสร้างซื้อๆบอดาคืนเลยค่ะ
อ่ะอ่ะ
เออ
โยกโยกเอาแกมาโยกเนาะอีนั่นจะด่ากันซ้ำมือนี้
เออ
แมนเนาะ
คันเราประโยคดาบอ
ฮะ
คันเราประโยคดาบอ
เอาแกมาอีปอบมึง
โอ้เปียวเกี่ยวกันด้วยสัน
กับข้าวอร่อยมาก
เดี๋ยวสิปอบด้วย
อร่อยทุกอย่างเ
อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยไหมคะ
ถูกถูกค่ะ
ลยใช่
ตีชมได้เด้อ
มารอบที่สองแล้ววันเนี้ย